เฮ้ยเพื่อน เมื่อกี้อาจารย์เขาสั่งงานอะไรวะ โอ้เย่ ประสบการณ์มหาลัยปีหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ไอเราก็ไม่ได้จดไว้ซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นต้องมานั่งระลึกชาติเองอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร เพราะขนาดรักครั้งแรกในชีวิต ผมยังสามารถจำและเอามาทำเป็นคลิปได้ จะนับประสาอะไรกับปีแรกของชีวิตมหาลัยที่มันยังผ่านไปไม่ถึงสิบปีด้วยซ้ำซึ่งเป็นช่วงเวลาที่บันเทิงเริงใจซะยิ่งนัก และแม่งก็บันเทิงอยู่แค่ปีเดียวคือปีแรกเนี่ยแหละ เพราะปีต่อไปแม่งโคตรอภิมหาโควิดระบาดเฟสแรก ทำเอาพวกกูต้องมุดหัวอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่กล้าออกไปไหนและไม่ไว้ใจใคร เพราะกลัวแม่งเอา <coughs> มาติดกันเนี่ยแหละ แต่ก่อนจะถึงตอนนั้นมันก็ยังพอจะมีอะไรให้เอามาเล่าอยู่บ้าง และสิ่งแรกที่ผมอยากจะเล่าในตอนนี้ก็คือ ผมเกือบได้เป็นดาวสาขาแล้วครับ ประกวดดาวเดือนนะ you know หนึ่งในกิจกรรม Official ของทางมหาลัย ที่เปิดโอกาสให้แต่ละสาขาได้มีโอกาสส่งตัวแทนตัวแม่ตัวมัมคนเด่นคนหล่อคนสวยไม่ว่าจะชายแท้ หญิงแท้ หรือแม้แต่สาวสอง ให้ได้ออกไปเฉิดฉายและช่วงชิงตำแหน่งดาวเดือนประจำปีของทางมหาลัยมาไว้ในครอบครอง ฟังดูดีเนาะถ้าเราสามารถเอาชนะตัวท็อปจากทุกคณะและพาตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ จุดที่คณะกรรมการและคนส่วนใหญ่ลงความเห็นแล้วว่า คนเนี้ยแหละคือที่สุด เอาตำแหน่งดาวและเดือนแล้วก็ดาวเทียมไปเลย นั่นหมายความว่าเรานี่แม่งก็ไม่ใช่เล่นๆนะเว้ย ใช่ฮะ ไม่ใช่เล่นๆ แต่ปล่อยให้ตำแหน่งอะไรแบบนั้นมันไปอยู่ในมือของคนที่เขาสุดกันจริงๆ แล้วก็อยากได้ตำแหน่งนั้นไว้ในครอบครองจริงๆเถอะฮะ เพราะทุกคนในคณะศิลปกรรมแม่งรู้กันดี ว่าคณะนี้ไม่ไปถึงขั้นนั้นอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้จะ discredit นะ เพราะเอาจริงๆ คนหล่อคนสวยมันมีนะเว้ย มีเยอะเลยแหละ คนเก่งๆก็เยอะ ถ้าตั้งใจจะไปให้ถึง มันก็อาจจะถึงแหละ แต่ส่วนใหญ่แม่งติสกันไง ไม่ได้อยากไปช่วงชิงอะไรกับใคร ลำพังแค่จะดีดตัวเองให้ลุกขึ้นจากเตียงมาทำงานยังขี้เกียจชิบหายเลย จะให้ดีดตัวเองขึ้นมาแต่งหน้าทาปากขึ้นไปยืน act บนเวที เรียนตามตรงว่าอะไรแบบนี้แม่งไม่ใช่ทางกูเลยครับ อันนี้ผมพูดถึงตัวเองนะครับ ไม่ได้เหมารวมเพราะงั้นก็ส่งประกวดพอเป็นพิธีแล้วก็กลับมาเลอะโคลนเลอะกาวเลอะสีกันเหมือนเดิมเถอะว่าที่ศิลปิน แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผมเกือบได้เป็นดาวสาขา ถ้าถามผม ผมไม่รู้ครับ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเด่นอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว ถึงจะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวหนาๆ หุ่น firm ๆ เพราะช่วงนั้นเล่น weight หน้าตาติ๋มๆ พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองเด่นกว่าคนอื่นแม้แต่น้อย ซึ่งมันคงจะไม่ใช่แบบนั้นในสายตารุ่นพี่ เพราะสิ่งที่ผมได้ยินรุ่นพี่คุยกันในวันนั้น และผมแม่งจำได้ไม่ลืมมาจนถึงวันนี้ก็คือ
มึงว่าเอาน้องภูเป็นดาวสาขาดีมั้ย สูงๆหล่อๆอย่างเงี้ยก็ได้เรื่องอยู่นะ
ผมแบบเฮ้อถามแต๊ผมเนี่ยนะ ไม่ดีมั้งพี่ มอไซค์ผมยังไม่มีใช้เลย มีแต่จักรยานเง่าๆคันนึง ผมขี้เกียจปั่นไปปั่นมาบ่อย เพราะมันต้องเข้ามอมาแต่งตัวแต่งหน้าถ่ายรูปไม่เว้นแม้แต่เสาร์อาทิตย์ เวลาซักผ้าผมเลยนั่นน่ะ อีกอย่างไอ้มิกแม่งหล่อกว่าผมอีก ถึงมันจะสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่มันหล่อสุดในสาขาแล้วนะ หรือจะเอาไอ้ฟิล์มก็ได้ หน้าตาพอๆกับผม แต่มันพูดเก่งกว่าผมเยอะ สูงเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกัน ถึงจะปากแซบไปหน่อย แต่ด้วยลุคที่ดูเป็นคนกวนๆแบบนี้ สาวๆ น่าจะชอบมากกว่านะ เพราะงั้นเอามันดีกว่า เชื่อผม อันนี้ผมคิดในใจนะครับ ไม่ได้พูดออกไป เพราะเอาจริงๆตอนนั้นผมคิดว่าพี่เขาน่าจะพูดเล่น แต่นั่นมันก่อนที่ผมจะเห็นกระดาษในมือพี่แก กระดาษ เอ สี่ ตีตารางช่องเล็กมาเรียบร้อย พร้อมวัตถุประสงค์ที่เขียนไว้ตรงมุมบนสุด มันคือเอกสารคัดรายชื่อดาวเดือนของแต่ละสาขา และมันคือสิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจว่า ชิบหายละกู พี่แกพูดจริง เอาไงดีวะ ขืนยังเอออตามน้ำเหมือนที่เคยทำมาตลอด มีหวังโดนรุ่นพี่จับแต่งหน้าแล้วก็โยนขึ้นเวทีแน่ๆ คือใจนึงก็รู้แหละว่ามันคือการส่งประกวดพอเป็นพิธี รู้กระทั่งว่าต่อให้ผมขึ้นเวทีไป ยังไงมันก็ไม่ชนะอยู่แล้ว แต่คือกูเขินตัวเองครับ แม่งไปเลื่อนดูรูปดาวเดือนแต่ละสาขาที่ทางคณะเขาถ่ายมาลงเพจมหาลัย กูได้แต่ดูไปขำไป พร้อมคิดในใจว่าดีแค่ไหนแล้วที่กูรอด เคยนั่งดูรูปตัวเองตอนเด็กแล้วรู้สึกเขินตัวเองไหมครับ นั่นแหละครับ ถ้าผมไม่รอด ความรู้สึกก็น่าจะไม่ต่างกัน เผลอๆจะหนักกว่าด้วยซ้ำ เพราะอันนี้แม่งเอาลงเพจใหญ่ที่คนกดไลค์เป็นหมื่น ทีนี้คำถามคือ แล้วทำไมผมถึงรอด ทั้งที่เป็นถึงหนึ่งในตัวตึง ถ้าถามผม ผมก็ไม่รู้สาเหตุจริงๆเหมือนกัน แต่เดาว่ามันก็น่าจะมาจากความที่ผมดูเป็นคนพูดน้อยในสายตารุ่นพี่เนี่ยแหละมั้ง อยู่กับเพื่อนทั้งวัน กูแม่งพูดไม่ถึงสิบประโยค เรียกได้ว่าแทบจะถามคำตอบคำ ก็มันยังไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะพี่ หัวเราะสักแอะ แทบไม่มี เพราะส่วนตัวผมเป็นคนเส้นลึกมาก ไม่เชื่อลองส่งคลิปฮาๆมาให้ผมดิ เดี๋ยวทำ reaction ให้ดู หยอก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  ทีนี้พอมันมีตัวเลือกที่ดูจะเหมาะกว่า พี่ๆเขาเลยไปเลือกไอ้ฟิล์มแทน และมันก็ทำให้ผมรอดหวุดหวิด ซึ่งก็ดีแล้วแหละ ปล่อยพวกกูตั้งโต๊ะขายของอยู่หน้าเวทีเนี่ยแหละดีแล้ว ไอ้เหี้ย จินตนาการภาพตัวเองโดนจับแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายรูปลงเพจมหาลัย แม่งจะได้สักกี่ไลค์กันเชียววะ เผื่อใครไม่รู้ยอดกดไลค์ในเพจ Facebook ถือเป็นหนึ่งในคะแนนความนิยมที่ค่อนข้างจะมีผลในการประกวดรอบถัดไปนะครับ ใครได้เยอะก็แปลว่าสุดจริง ใครได้น้อยก็ไปเกณฑ์ญาติสนิทมิตรสหายมาช่วยกันกดให้มันได้เยอะๆ ขออย่างเดียวห้ามใช้เว็บปั๊มยอดไลค์เด็ดขาด จับได้ตัดสิทธิ์ทันที แล้วสาขานั้นก็จะไม่มีดาวเดือนส่งประกวดในปีนั้น แต่ถ้าจับไม่ได้ก็ถือซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้า ซึ่งหลังจากที่เสร็จกิจกรรมทุกอย่างก็ได้เวลาเข้าสู่ฤดูกาลแห่งการเรียนและการทำงานส่งอาจารย์อย่างเต็มรูปแบบ ทีนี้เรามาพูดถึง culture shock ที่ผมได้เจอจากการเป็นเด็กปีหนึ่งกันบ้าง เอาที่ผมตกใจที่สุดเลยนะ คณะศิลปกรรมที่ผมเรียนแทบไม่มีรุ่นพี่คนไหนใส่ชุดนักศึกษามาเรียนกันเลยครับ กูเดินเข้ามอมาอาทิตย์แรก ได้แต่เกาหัวแล้วก็มองหน้าเพื่อน พร้อมถามเป็นเสียงเดียวกัน ว่าทำไมมันมีแต่รุ่นเราที่ใส่ชุดนักศึกษาวะ รุ่นอื่นนี่แม่งปล่อยเซอร์เป็นฤาษีมาเลย เล่นซะผมแยกแทบไม่ออกว่าคนไหนรุ่นพี่ คนไหนอาจารย์ ทั้งที่จริงๆคือมันแทบจะเป็นเรื่องปกติเลยเว้ยสำหรับคณะที่อยู่กับกาว กับสี กับดินเหนียวแทบจะทั้งวัน จะให้ใส่เสื้อขาวมาทำงาน เดี๋ยวก็เละเทะซักไม่ออกกันพอดี มันถึงต้องมีเสื้อช็อปที่เอาไว้ใส่ตอนทำงานโดยเฉพาะไง เลอะได้ไม่ต้องกลัวจะซักไม่ออก เพราะมันไม่ออกอยู่แล้ว วิธีเดียวที่มันจะออกคือมึงต้องซื้อเสื้อใหม่ เพราะงั้นไม่ต้องไปสนใจคิดซะว่ายิ่งเลอะยิ่งเท่ แต่ไปไปมามาไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะความชิลทั้งจากนักศึกษาและจากอาจารย์ด้วยหรือเปล่า เพราะเมื่อเวลาค่อยๆผ่านไปเสื้อช็อปที่เคยใส่เริ่มกลายสภาพเป็นชุดนอน ไม่ใช่ชุดนอนแบบนี้นะ ชุดนอนที่แบบเสื้อยืดธรรมดาที่เราใส่กันเป็นปกติอะนั่นแหละฮะ ตื่นมาชุดไหนล้างหน้าแปรงฟันบิดมอไซค์มาเรียนกันทั้งอย่างนั้นเลย อาจารย์ในคณะไม่ว่าด้วยครับ เขาก็น่าจะเข้าใจแหละ เสื้อช็อปเนื้อผ้ามันค่อนข้างหนา ใส่มาทำงานบางทีมันร้อน อาจารย์บางคนเขาก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน เพราะงั้นจะใส่ชุดนอนมาทำงานก็ไม่ว่ากัน ขอแค่ให้มันสุภาพไม่ฉูดฉาดเกินไปก็พอ ถึงสุดท้ายแม่งจะใส่รองเท้าแตะเดินเข้ามอกันเป็นว่าเล่นก็เหอะ เสื้อกล้ามขาดขาดแม่งยังใส่มาทำงานกันเลย เพื่อนกูเนี่ยแหละไม่ใช่ใครที่ไหน ทีนี้พอไม่มีใครว่าปุ๊บ มันเลยกลายเป็น culture shock สำหรับเด็กปีหนึ่งอย่างที่เห็น แรกๆก็ตกใจแหละ เชี่ยทำไมพี่ๆเขาชิลกันจังวะ บางคนเดินเข้าคณะมานี่คือคีบช้างดาวสีขาวน้ำเงิน เปิดหมด เล่นซะเห็นยันเล็บขบ เสื้อขาดนี่เรื่องปกติเลย จะหญิงจะชาย จะขาดเล็กขาดน้อย หรือถึงขั้นตั้งใจทำให้ขาด เอาซะให้แน่ใจว่าเดินไปไหนคือมึงต้องได้ยินคำว่า โอ้เซ็กซี่ นี่มันคณะอะไรกันวะครับ คณะศิลปกรรม หรือคณะบ้านหลังที่สอง แรกๆก็เหวอแดกกันเกือบทุกคนแหละ หลังๆก็เริ่มไหลตามน้ำไป ชุดนักศึกษาที่เคยคิดว่าจะได้ใส่อาทิตย์ละห้าวัน กลายเป็นได้ใส่เฉพาะวันที่ต้องไปเรียนรวมกับคณะอื่น ซึ่งในหนึ่งสัปดาห์มีวิชาอะไรแบบนั้นไม่เกินสามคาบ ซึ่งก็อย่าให้มันเกินเลย บางคาบเรียนตั้งแต่บ่าย เลิกสี่โมง แม่เจ้า เหมือนเห็นพวกผมกระโดด Omega-3 ก่อนจะมาเรียนอะทำไมต้อง Omega-3 วะ ก็เพราะว่า Omega-3 เป็นไขมันดีที่จำเป็นต่อสมองและร่างกายของเรายังไงล่ะ เพราะว่าสมองประกอบด้วยไขมันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือกรดไขมัน Omega-3 ซึ่งเป็นกรดไขมันที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ ต้องได้รับจากอาหารมื้อหลัก มื้อรอง หรืออาหารเสริมเท่านั้น วันนี้ผมเลยอยากแนะนำน้ำมันปลา Omega-3 Norway Daily จากทางแบรนด์
Clarity.
ส่งตรงจากประเทศนอร์เวย์ ช่วยบำรุงสมอง เสริมความจำ เหมาะสำหรับคนทำงานหนัก ใช้สมองเยอะ หรือใครก็ตามที่อยากเริ่มดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป หากใครสนใจก็สามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมทั้งสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ทานง่ายทานสะดวกเพียงวันละหนึ่งเม็ด เริ่มวันนี้เพื่อสมองที่สดใสในทุกๆวัน ถึงสังคมมันจะไม่ได้อยากให้เราสดใสขนาดนั้นก็เหอะ เหมือนเด็กปีหนึ่งที่เข้ามาเรียนแบบสดใสในปีแรก แต่พอเจออะไรเยอะๆเข้า ความสดใสที่มีมันก็เริ่มลดน้อยลง จนสุดท้ายก็กลายเป็นเหมือนพี่ปีสองส่วนใหญ่อะคือไม่ติสแตก ก็คือปล่อยชีวิตให้ไหลตามเวรตามกรรมไปเลย ย้ำว่าส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นก็โดบ Omega-3 แล้วก็ออกไปเรียนวิชาที่เรารักกันเถอะ ทำไมกูต้องกัดฟันด้วยวะ กัดฟันเหมือนตอนลุ้นเกรดออกเทอมแรกเลย จริงๆก็ไม่ได้ลุ้นขนาดนั้นหรอก อย่างที่บอกว่าคณะศิลปกรรมมันเป็นคณะที่ค่อนข้างชิล โดยเฉพาะในเทอมแรก มันไม่ได้ชิลแค่เรื่องไลฟ์สไตล์นะครับ ชิลยันวิชาที่เรียน เพราะส่วนใหญ่วิชาในเทอมแรกที่เด็กปีหนึ่งต้องเจอ มากกว่า เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือการปรับพื้นฐานด้านทฤษฎีครับ ทีนี้พอมันเป็นวิชาพื้นฐานปุ๊บ งานมันเลยน้อยมาก น้อยแบบที่ผมใช้เวลาอยู่หอมากกว่าอยู่มอเกือบสองเท่า จันทร์ถึงศุกร์ก็แค่เข้ามอไป ฟังอาจารย์บรรยาย สั่งงานนิดหน่อย ทำเสร็จส่งในคาบ หมดเวลาก็แยกย้ายไปเรียนวิชาอื่น ไม่ก็กลับหอ แทบไม่มีการสั่งงานเป็นชิ้นที่ต้องใช้เวลาทำหลายวัน ส่วนใหญ่สั่งวันนั้นก็คือต้องเสร็จแล้วก็ส่งวันนั้นเลย มันเลยกลายเป็นเทอมที่เรียกได้ว่าแทบจะชิลที่สุดใน สี่ ปี และเป็นเทอมที่เกรดเฉลี่ยของผมพุ่งขึ้นไปแตะระดับ สามจุดเจ็ด เท่าไหร่ไม่รู้ลืมละ จำได้แค่ว่ามากสุดในรุ่น เอาซะกูไม่ทันได้ตั้งตัว ตอนเห็นเกรดตัวเองครั้งแรก กูนี่นั่งขยี้ตาไป สามสี่ ที ในใจได้แต่หวังว่ามันจะมีใครสักคนเดินเข้ามาหาผม พร้อมฝ่ามืออรหันต์ ตันหน้าไปทีนึง เผื่อมันจะทำให้ผมตื่นขึ้นจากฝัน ในวันที่ผมไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะมีอยู่จริง จากใจคนที่เคยเป็นเด็กท้ายห้องตอนเรียนอัสสัมชัญ การที่อยู่ๆก็ค้นพบว่าตัวเองกลายเป็นตัวท็อปของรุ่นตอนอยู่ปีหนึ่ง มันเป็นอะไรที่รู้สึก what the fuck มากกว่าจะดีใจ เพราะตัวผมเองรู้อยู่แก่ใจ ว่ากูก็แค่ทำงานส่งตามเวลาและก็พยายามอย่าขาดถ้าไม่จำเป็น ถึงกูจะเคยหนีอาจารย์ไปเที่ยวกับเพื่อนเพราะรู้ว่าอาจารย์สั่งงานแล้วก็เหอะ แต่คือกูดันได้ เอ ในวิชาที่หน่วยกิตเยอะ มันเลยทำให้เกรดพุ่งเฉยๆ แค่นั้นเลยครับ เพราะงั้นกูไม่ได้เก่งครับ กูแค่โง่แต่เสือกขยันและมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึงเฉยๆ บวกกับอาจารย์เขาไม่หวงเกรดด้วย แต่ละคนใจดีกันสุดๆ ถึงบางคนจะพูดมากไปหน่อย แต่พอถึงเวลาต้องให้คะแนนปุ๊บ เขาไม่หวงคะแนนกันเลยครับ แค่ส่งงานตามเวลาแล้วก็อย่าขาดบ่อย ตั้งใจทำงานหน่อย แล้วก็อย่ากวนตีนอาจารย์มากจนเกินไป แค่นี้เกรด เอ ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วครับ เชื่อผมไหมครับ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ครับ อาจารย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน และอีกอย่างที่สำคัญ ของแบบนี้มันต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง เชิญเลยครับน้องๆ ผมคงไม่พาตัวเองกลับไปจุดนั้นแล้ว แต่สำหรับใครที่กำลังอยู่ในจุดนั้น หรือกำลังจะไปอยู่ที่จุดนั้น ลองทำตามที่ผมบอกดู ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ตั้งใจและได้อย่างที่หวังไหม มาบอกผมด้วยนะครับ โชคดีครับ ว่าที่นักศึกษาเกียรตินิยมอันดับ